การกำลังบานปลายไปยังฝั่งสหภาพยุโรปเพราะมีตัวแปรต้น มาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน นะครับแล้วก็พิมพ์พันธบัตรมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและต่อมานะครับก็ออกพันธบัตรขึ้นมานะครับเพื่อค้ำประกันธนบัตรอีกทีหนึ่งนะฮะค้ำประกันแบงก์อีกทีหนึ่งตอนหลังๆไม่มีใครไปซื้อพันธบัตร ทำให้ต้องเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ นะครับจนกระจายกลายเป็นสงครามในยูเครนถูกตอบโต้มาจากฝั่งตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบีย นะครับรัสเซียจับมือร่วมกันหลังจากฝั่งสหภาพยุโรปหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวV6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะฮะการต่างประเทศตอนนี้ ใกล้สงครามนิวเคลียร์เข้ามาทุกทีเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน สหรัฐมีการจับตารัสเซียนะครับใกล้ทดสอบนะครับตอร์ปิโด ท่ามกลางความกังวล ใช้อาวุธปรมาณูในยูเครน สหรัฐอเมริกาสังเกตพบเรือของกองทัพของรัสเซียกำลังเตรียมพร้อมการทดสอบตอร์ปิโดพลังงานนิวเคลียร์ใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า การเคลื่อนไหวที่มีขึ้นในช่วงที่วอชิงตันและพันธมิตรจับตามองด้วยความระมัดระวัง ต่อสถานการณ์ใดๆที่มอสโกอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงครามยูเครน ในขณะที่ยูเครนตอนนี้ก็กลับมาคึกคักนะครับทวงคืนเมืองและหมู่บ้านกว่า 40 แห่งแต่รัสเซียส่งสัญญาณถอยร่นจากเคียซอน กองกำลังเคียฟยึดคืนเมืองหมู่บ้านต่างๆทางใต้ของยูเครนได้กว่า 40 แห่งจากการเปิดเผยของโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับความคืบหน้าที่เกิดขึ้นหลังจากที่มอสโกส่งสัญญาณว่า กองทัพของพวกเราเริ่มนะครับ ถอยร่นออกจากเมืองยุทธศาสตร์ที่เคียซอนเรียบร้อย ในขณะที่ขานรับไต้หวันนะครับสหรัฐอเมริกากล้าวหนุนหลังกองทัพไทเปเตือนจีนดูบทเรียนนะครับรัสเซียผิดพลาดในยูเครน เจ้าที่ระดับสูงของกองทัพสหรัฐอเมริการับปากสนับสนุนด้านการทหารให้แก่ไต้หวันนะครับพร้อมเตือนจีนให้เรียนรู้บทบาท จากกรณีรัสเซียรุกรานยูเครนนะครับความเห็นซึ่งขานคำสัมภาษณ์ของประธานาธิบดีไช่อินเหวินแห่งไต้หวันนะครับ ที่บอกว่าเธอจะไม่รีรอขอความช่วยเหลือจากตะวันตกแบบเดียวกับยูเครนหากว่ามีความรุนแรงนะฮะเกิดขึ้น ในขณะที่ยุโรปตอนนี้ก็อลหม่านฮะพยาบาลอังกฤษหลายแสนคนประงาน แรงงานกรีซเบลเยียมฝรั่งเศสประท้วง วิกฤตค่าครองชีพ พยาบาลหลายแสนคนในสหราชอาณาจักรประงานประท้วงเป็นครั้งแรก นะครับหลังมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ฮะเรียกร้องเพิ่มค่าทดแทนท่ามกลางค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น อีกด้านหนึ่งเหล่าบรรดาภาคต่างๆในหลายชาติของยุโรปไม่ว่าจะเป็นกรีซเบลเยียมฝรั่งเศสก็ประท้วงเช่นกัน ท่ามกลางการขุ่นเคืองของวิกฤตราคาสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นไม่หยุดผลจากสงครามยูเครนบรรดา พยาบาลส่วนใหญ่นะครับของบริการสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรทั่วประเทศนะครับลงมติเห็นชอบในการประงานประท้วงจากการเปิดเผยของราชวิทยาลัยนะครับสหราชอาณาจักรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ชาวฮินดูมาเป็นนายกรัฐมนตรีในอังกฤษ เรื่องของลีออนมัสนะครับปรากฏว่าอวยสุดลิ่มแฟนคลับทุ่ม ทุนสร้างรูปปั้นอีลอนมัสนะครับ เพื่อยกย่องนะฮะที่เขา ด้วยการเป็นบุคคลที่สามารถขี่จรวดได้นะครับแฟนคลับ อีลอนมัสนะครับทุ่มเงินจำนวน 600,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 22 ล้านบาท สร้างรูปปั้นยาว 30 ฟุตเป็นรูปหัวไปฮะอีลอน เป็นตัวแพะกำลังขี่จรวดพร้อมยกย่องมหาเศรษฐีนะครับว่าเป็น GOAT หรือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะฮะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในขณะที่ อีลอน มัสก์นะครับเตือน Twitter เสี่ยงล้มละลายถ้าไม่หารายได้เพิ่มนะครับผู้บริหารใหม่ตอนนี้ก็แห่ลาออก อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของ Twitter บอกกับบรรดาพนักงานว่า Twitter อาจจะสูญเสียรายได้นับพันพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในปีหน้าและมีความเสี่ยงที่จะล้มละลายหากไม่สามารถหารายได้เพิ่มเติม มัสก์ได้เข้าซื้อกิจการของ Twitter ด้วยวงเงิน 4,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ได้มีการเรียกประชุมพนักงานบริษัทนะครับโดยระบุว่า Twitter มีแนวโน้มที่จะสูญเสียรายได้อีกหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าและ การล้มละลายใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงมาสได้ส่งอีเมลเตือนพนักงานว่าบริษัทกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และอาจไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่กำลังจะมาถึงนะครับหากยังไม่สามารถสร้างรายได้จาก Subscription นะครับเพื่อมาทดแทนค่าโฆษณาที่หดหายไป นะครับในขณะที่โซลกำลังลำบากใจ นะครับสหรัฐอเมริการบเร้าซื้ออาวุธกระสุนปืนใหญ่ส่งมอบให้กับยูเครน เจ้าที่สหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าวอชิงตันอยู่ระหว่างการเจรจาซื้ออาวุธปืนใหญ่จากเกาหลีใต้เพื่อนำส่งมอบให้กับยูเครนในการเคลื่อนไหวที่คาดว่าสร้างความอึดอัดไม่น้อยแก่เกาหลีใต้ ซึ่งยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่มีนโยบายจัดหาอาวุธนะครับร้ายแรงทุกประเภทให้กับยูเครน นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาสะดุ้งเลยทีเดียวให้อิหร่านพัฒนาขีปนาวุธนะครับไฮเปอร์โซนิกสำเร็จโวเจาะได้ทุกระบบป้องกัน ผู้บัญชาการหน่วยอากาศกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านเปิดเผยนะครับว่าอิหร่านประสบความสำเร็จในการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง 5 เท่าขึ้นไปซึ่งมีศักยภาพเจาะทะลวงในทุกระบบป้องกัน ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเหมือนนะฮะกับขีปนาวุธแบบทิ้งตัวทั่วไปที่สามารถยิงอาวุธนิวเคลียร์แต่มันพุ่งไปด้วยความเร็วกว่าเสียง 5 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนี้ถูกพัฒนาขึ้นจากการ ถูกตอบโต้เพื่อป้องกันภายในประเทศสำนักข่าวฟานิสนิวนะครับอ้างคำกล่าวของนายพลฮาจิซาเดนะครับที่มีการแถลง ในขณะที่ทีวีที่เล็กที่สุดในโลกแต่ก็ทำได้ทุกอย่างไม่เหมือนทีวีทั่วไป บริษัทฮาร์ดแวร์นะครับผู้เชี่ยวชาญในการสร้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบโฉมโทรทัศน์ขนาดเล็กที่สุดนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้ผลิต โทรทัศน์สมัยใหม่นะจะแข่งขันในด้านความใหญ่แต่บริษัทนี้กำลังพยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเองก็สามารถประสบความสำเร็จสวนทางกับยุคสมัยปรากฏว่าสร้างโทรทัศน์ที่เล็กที่สุดในโลกขึ้นมาไม่รู้จะให้ใครดูนะครับตำรวจเกาหลีใต้นะครับก็ทำการสอบสวนเรื่องการเสียชีวิตคาบ้านหลังจากถูกโยงเอี่ยวโศกนาฏกรรมนะครับ อิแทวอน ตำรวจเกาหลีใต้นายหนึ่งถูกพบเป็นศพนะครับอยู่ในบ้านในกรุงโซลหลังถูกสอบสวนความผิดจากกรณีเหยียบกันตายใน เทศกาลเฮโลวีนที่ย่านอีแทวอน นะครับโศกนาฏกรรมที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 156 รายได้รับบาดเจ็บ 198 รายส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวในช่วงวัย 20-30 ปี หลังจากที่นักท่องเที่ยวนับร้อยๆคนหลั่งไหลไปออยู่ในตรอกแคบๆแห่งหนึ่งของย่านอีแทวอนจนกระทั่งเกิดการเหยียบกันตาย สำนักงานข่าวยอนฮับรายงานว่าตำรวจนามสกุลจองนะครับถูกพบเสียชีวิตอยู่ในบ้านตั้งแต่เวลา 12:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นโดยเจ้าที่ข่าวกรองของสถานีตำรวจยองซาน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่อีแทวอนทางเจ้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกี่ยวขึ้นนะฮะกับปฏิบัติการของตำรวจ ในวันนั้นโดยจองวัย 55 ปีถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ลบรายงานข่าวกรองแจ้งเตือนมายังตำรวจว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นที่อิแทวอน นะครับ โซเชียลตอนนี้ก็งงนะครับภาพต้นไม้ สายน้ำเกลือที่แท้คือวิธีผลิตไม้แพงที่สุดในโลกนะครับ เป็นงงกันทั้งโซเชียลมีเดียหลังจากมีภาพต้นไม้คล้องถุงน้ำเกลือ ต้นละ 4-5 ถุง แบบไม่มีที่มาที่ไป เป็นประเด็นไวรัลที่ทำให้ชาวเน็ตต้องมาระดมสมองว่ามันคืออะไรกันแน่และต้นไม้และต่อถุงน้ำเกลือ ไปเพื่ออะไรต่อมาก็เป็น รายงานว่าแท้จริงแล้วถุงนั้นไม่ใช่ยาหรืออาหารเสริมแต่อย่างใดมันคือสารพิษเพื่อกระตุ้นกลไกป้องกันตัวเองของต้นไม้ให้ทำให้เกิดเป็นต้นไม้ ที่ราคาแพงที่สุดในโลก ไปเชิงปรากฏการณ์นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คงจะเห็นปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก สถานการณ์ที่น่าจับตามองคือเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับเดโมแครตมีคะแนนนิยมในการเลือกตั้งของสภาสูงนั้นดีกว่ารีพับลิกันคะแนนพลิกขึ้นมาระยะแรกรีพับลิกันมาแรง สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้สงครามในยูเครนนะครับสงครามในยูเครนกำลังเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ ยูเครนสามารถยึดเมืองเล็กๆนะครับได้ทั้งหมด 40 แห่งนะครับ ที่เคียซอนนะครับส่งผลทำให้ตอนนี้ยูเครนก็คึกคะนองเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามต้องการกระสุนจำนวนมากแต่กระสุนและอาวุธจำนวนมากนั้นตกไปในมือของผู้ก่อการร้ายและมีรายงานว่าจะกลับมาเล่นงานสหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นสถานการณ์ยุโรปกำลังแย่ลงโดยเฉพาะสภาวะเศรษฐกิจ
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนาเมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี 10-27 พฤศจิกาพบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ 12:30 น.ถึง 16:30 น.ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ 2,000 บาท ร่วมลงทะเบียนที่ LINE @v6news รับเพียง 50 ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่ เพื่อสนับสนุนสำนักข่าววิหกนิวส์
ช่วงนี้บิตคอยน์ร่วงอย่างต่อเนื่องนะครับ สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำนะครับจากราคาพลังงานที่สูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นแก๊สที่สูงขึ้น นะครับรวมทั้งค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น พออัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นค่าครองชีพก็ไม่เพียงพอสินค้าสูงขึ้นเพราะราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น ทำให้ตอนนี้ประเทศต่างๆในฝั่งสหภาพยุโรป เกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้าน นะครับล่าสุดก็กลุ่มพยาบาลก็ออกมาประท้วงของสหราชอาณาจักร ที่ผ่านมามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไปแล้ว2คน นะครับในประเทศอังกฤษ นะครับบอริสจอห์นสันออกไปมีนายกรัฐมนตรีหญิงมาคราวนี้เป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดีย เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีชาวอินดู นะครับเริ่มต้นก็เจอของหนักเลยการชุมนุมประท้วงนะครับสไตรค์ของพยาบาลเนื่องจากค่าครองชีพต่ำสถานการณ์กำลังบานปลายไปยังฝั่งสหภาพยุโรปเพราะมีตัวแปรต้น มาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน นะครับแล้วก็พิมพ์พันธบัตรมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและต่อมานะครับก็ออกพันธบัตรขึ้นมานะครับเพื่อค้ำประกันธนบัตรอีกทีหนึ่งนะฮะค้ำประกันแบงก์อีกทีหนึ่งตอนหลังๆไม่มีใครไปซื้อพันธบัตร ทำให้ต้องเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ นะครับจนกระจายกลายเป็นสงครามในยูเครนถูกตอบโต้มาจากฝั่งตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบีย นะครับรัสเซียจับมือร่วมกันหลังจากฝั่งสหภาพยุโรปหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ ไปรวมกันกินโต๊ะ ตะวันออกกลางแย่งชิงแหล่งพลังงานในตะวันออกกลางคราวนี้ตะวันออกกลางจับมือกันทั้งหมด เขาก็พยายามแบ่งแยกระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบีย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ พอราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นสิ่งที่ตามมาสหภาพยุโรปทนไม่ไหว หลายประเทศกำลังหนีไปขอความช่วยเหลือรัสเซียไปขอความช่วยเหลือจีนไปซบแล้วเปลี่ยนท่าทีแล้วเพราะต้องเอาประเทศตัวเองรอดในขณะที่สหรัฐอเมริกาในขณะที่อังกฤษนะฮะแกนนำองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นกัน สถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปคงเห็นได้ชัดนะราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นแต่ก็มีการพยายามบีบใช้กลไกของตลาดหุ้นทำให้พลังงานนั้นต่ำลงแต่สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมโดยเฉพาะตลาดหุ้นและบิตคอยน์นั้นร่วงลงอย่างผิดปกติอย่างต่อเนื่องรวมทั้งนะครับราคาค่าเงินของสหรัฐอเมริกานั้นต่ำลงส่งผลทำให้ค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าโดยอัตโนมัติส่งผลดีกลับให้นักท่องเที่ยวแห่เข้ามายังประเทศไทยนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น